5 4 3 2 1ปั๊บสวัสดีครับผมเบลช่อง The Bell Chanel นะครับวันนี้เราอยู่กับคลิป 3 นาทีถ่ายสวยเหมือนเดิมแต่เป็นเรื่องราวแบบสั้นๆกระชับให้ทุกคนได้ดูกันแต่วันนี้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับผม วันนี้เป็นเรื่องของไลฟ์นะครับจะทำไลฟ์ยังไงในเบื้องต้นนะฮะที่เราจะทำไลฟ์สดนะครับพอดีว่ามีคนขอเข้ามานะฮะว่าอุปกรณ์ไลฟ์เซตไลฟ์การตั้งค่าไลฟ์เราทำยังไงกับวิธีเบื้องต้นที่ง่ายๆนะฮะกับคลิปนี้3 นาทีถ่ายสวยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปฮะ วันนี้เราก็มาทำไลฟ์กับกล้องนะฮะปกติเวลาที่เพื่อนๆนะครับหรือแม่ค้าแม่ขายหรือเพื่อนๆทุกคนที่ใช้ไลฟ์กันก็จะใช้มือถือแล้วก็เดินไปมาอะไรเงี้ยแต่บางคนก็มีกล้องแต่อยากจะนำมาไลฟ์สดบ้างเนี่ยมันจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกนะต้องมีก็คือกล้องทำไมถึงเราต้องใช้กล้องในการไลฟ์นะครับก็คือความรู้สึกของผมนะผมว่าภาพมันดูมีมิติมากกว่ามือถือนะฮะไม่ว่าจะเป็น depth of field ก็คือความชัดตื้นชัดลึกหรือจะเป็นระยะเลนส์ที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ control มันได้ฮะเราต้องการกว้างกลางแคบนั่นเองนะฮะเพื่อนๆก็เคยเห็นนะเวลาไลฟ์สดทำไมภาพมันสวยจังทำไมภาพมันดูดีจังภาพมันคมกลางหน้านะนี่คือข้อดีของใช้กล้องไลฟ์สดนะฮะอันนี้ก็คือ capture card นี่เป็น Mokose นะฮะเป็น Mokose capture card คือการเอาภาพจากกล้องเข้าสู่ capture card นะครับแล้วทำการแปลงภาพตัวเนี้ยมาเข้าสู่ 5 4 3 2 สู่คอมพิวเตอร์ของเรานะฮะเพื่อเอาภาพจากกล้องมาขึ้นคอมแล้วทำการไลฟ์สดออกไปนี่คือ capture card นะครับจริงๆ capture card นี่ก็มีหลายเกรดหลายราคานะฮะแต่ตัวนี้เป็น Mokose ผมรู้สึกว่า Mokose ตัวนี้ภาพมันค่อนข้างจะดีมากเลยนะออกมาคมมากตัวนี้เขาบอกว่าเป็นออกจากกล้องครับเราตั้งค่ากล้องเป็น 4K ผ่านตัวนี้แล้วเอาภาพไปแสดงก็เป็น 4K ได้เหมือนกันแล้วก็แสดงแบบสีของภาพไฟล์ภาพเนี่ยเป็น 422 10 บิตนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ป่าวะใช่แหละถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวผมค่อยตัดออกเองอะถ้ามันผิดอะจริงๆมันมีหลายเกรดหลายราคานะครับอยู่ที่เราไปเลือกใช้ครับคือราคาก็ตามคุณภาพนั่นเองนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือพอมีภาพแล้วใช่ไหมครับมันต้องมีเสียงพอมีเสียงก็คือนี่ฮะจะเป็นไมค์ตัวนี้เราเอาไปเสียบเข้ากับคอมของเรานะครับเพื่อรับเสียงของเราที่เราพูดอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นไม้ตั้งโต๊ะถ้าเราไม่ต้องการจะ movement หรือไม่ต้องการที่จะเดินเหินไปไหนก็คือตัวนี้นั่งปุ๊บพูดอย่างเงี้ยครับส่วนเพื่อนๆที่แบบต้องการจะเดินมีการเดินมีการ move เนี่ยผมแนะนำเป็น wireless นี่ wireless ก็คือเหมือนที่ผมใส่อยู่ครับเป็นไม่ว่าจะเป็นBlink 182 ที่เป็นเพลงอ่ะไม่ใช่เป็นไมค์ Blink อะไรนะ Blink 500 Blink 500 Saramonic หรือจะเป็น wireless ตัวอื่นครับมันมีหลายราคาหลายเกรดเพื่อนๆก็ลองไปดูฮะแต่ว่าตัวนี้ที่มันดีของ ไม่ถึงนะตอนนี้ของกำลังขาดของ wireless นะครับคือเราสามารถเดินได้ move ได้สมมุติว่าเราต้องการจะแบบพูดไปด้วยแล้วก็เดินไปหยิบของข้างหลังเดินไปหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นมาทำไลฟ์สดเนี่ย wireless มันตอบโจทย์กว่านะฮะสิ่งต่อไปก็คืออยากให้วัตถุกับคนเนี่ยมันมีความแบบแยกมิติออกจากกันนะฮะคือเราต้องการให้มีแสงที่หน้าของเราแบบนี้ฮะมันจะเด่นชัดก็คือต้องมีไฟที่กระทบหน้าของเราได้แรงที่สุดก็เรียกว่า key light นั่นเองนะฮะทำให้ตัวเราเด่นชัดมากขึ้นก็มีไฟนะฮะจัดไฟให้ดูดีทุกอย่างมันก็สวยนะฮะไม่ว่าวางไฟตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะฮะเป็นการเปิดให้ภาพของเราดูมีมิติมากขึ้นโดยการใช้ไฟใช่ไหมใช่ฮะและสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราไลฟ์สดนานๆแบตเตอรี่ของกล้องหรือของโทรศัพท์ครับมันก็ต้องมีการหมดอยู่แล้วแต่ตัวนี้ฮะ เป็น dummy แบต dummy คือเป็นการแบบเสียบแบตเข้ากับกล้องของเรานะฮะแล้วก็เสียบไฟต่อตรงเข้าบ้านเลยอ่ะมันจะผ่านหม้อแปลงก่อนนะฮะไม่ต้องกลัวว่าไฟมันจะมีปัญหาเลยว่ะมันเสียบปุ๊บแล้วก็จะผ่านหม้อแปลงแล้วก็ไฟก็จะไปจ่ายเข้ากับตัวแบต dummy แล้วก็แบต dummy ไปเสียบเข้ากล้องชุมไปอย่างนี้นะฮะเราไลฟ์สดได้เลยฮะชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องไม่มีหมดนะฮะนี่มีเท่านี้ฮะเท่านี้เราก็ไลฟ์สดได้ละมีไฟมีไมค์มี capture เอาภาพขึ้นมีกล้องอ๋อที่สำคัญอยากพูดอีกอย่างนะฮะก็คือกล้องถ้าว่าเพื่อนๆถามว่ากล้องตัวไหนที่สามารถเอามาไลฟ์ได้จริงๆผมอยากให้ไป search ดูนะครับเป็นรุ่นที่มันมีแบบ clear clean ไม่ใช่ clear มี clean HDMI นะฮะ clean HDMI เนี่ยมันดียังไงก็คือเวลาเราเอาภาพขึ้นไปบนคอมนะฮะคือบนโปรแกรมของเราเนี่ยมันจะไม่มีหน้าต่างแบบ info info คือหน้าต่างแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยหน้าต่าง info แบบมันจะมีการตั้งค่า F1 F2 F3 speed shutter อะไรขึ้นไปด้วย clean HDMI ก็คือมันจะเป็นการ clean ภาพให้เหลือแต่แบบภาพเราที่แบบที่คุณทุกคนกำลังดูอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่า clean HDMI ซึ่งเพื่อนๆฮะสามารถเอาไปถาม Google ได้เลยนะฮะ www.google.com ว่ากล้องตัวไหนมี clean HDMI บ้างเดี๋ยวมันจะบอกรุ่นบอกกล้องมาเลยว่าตัวไหนมีตัวไหนไม่มีนะฮะประมาณเท่านี้นะครับผมนี่คือไลฟ์เดี๋ยวเราไปดูการ setup แบบเร็วๆไวๆนะฮะว่าเสียบปุ๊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 บตั้งค่ายังไงให้มันได้การไลฟ์สดที่ผ่านกล้องตอนนี้เราก็มาเซตกันเลยดีกว่านะครับ เอากล้องเข้าคอมแล้วเอาภาพขึ้นจอเนี่ยทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอากล้องของเราเนี่ยครับใส่กับแบต dummy นี่เสียบเอาไว้นะครับ แบต dummy จะทำให้คุณไลฟ์สดได้นานขึ้น หลังจากนั้นเราก็ตั้งไว้ที่ตำแหน่งที่เราเหมาะสมนะที่เราจะไลฟ์สดนะฮะหลังจากที่เราวางกล้องลงไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เสียบต่อเข้าปลั๊กตรงของเราได้เลย นี่เราก็เปิดกล้องปั๊บนี่ตอนนี้คือภาพมาแล้ว แต่ว่าในคอมมันยังไม่มานะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาภาพจากในกล้องที่เราจะเอาภาพเข้ากล้องได้ก็คือผ่าน Capture Card นะฮะผมใช้เป็น Mokose นะครับได้ภาพที่สวยคมนะฮะ Mokose ตัวนี้ก็ขอบคุณเทพเกจเจ็ตนะฮะที่ส่งออกมาให้เราได้ใช้กันนะครับ นี่เลยฮะสาย USB Type A อยู่แล้วก็คือเสียบเข้าคอมของเรานะฮะอีกข้างหนึ่งเป็น HDMI นะครับนี่ HDMI ก็เป็นตัว in นะฮะเป็น in รับภาพเข้ามาจากกล้องมาเข้า in นะครับแล้วก็จะมีข้างหนึ่งจะเป็น out out นี่คือเอาภาพออกไปดูมอนิเตอร์ได้ด้วยนะฮะไปแล้วก็เอาเนี่ยนะครับเอาเนี่ยไปเสียบกล้องส่วนเอาเนี่ยไปเสียบกับคอมของเรานะครับทีนี้เราต้องดูด้วยว่ากล้องของเราอะครับมันเป็นสายไหน แล้วแต่กล้องนะเราต้องเปิดดูที่กล้องก่อนว่ากล้องเราเป็นสายไหน มันจะมีทั้ง HDMI ใน Panasonic นะฮะจะเป็น HDMI GH5 เนี่ยถ้าจะไม่ผิด Sony ก็จะเป็น Micro HDMI Canon ก็จะเป็น Mini HDMI ก็มีหลายสายให้เราได้เลือกนะครับผม
แล้วสายเหลืองล่ะพี่
ถ้าสายเหลืองก็หันมาสิจ๊ะหันหลังมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็เสียบสายตัวนี้ครับจาก Capture Card นะฮะเข้าไปที่กล้องของเรา body ของเราได้เลยนี่ ตอนนี้เราก็เสียบกล้องแล้ววางกล้องเอาไว้ตำแหน่งเดิมนะฮะชึบนี่เราสมมุติกันให้ดูนะ ทีนี้ เราเสียบสายเข้ากับ Capture Card ของเราละอีกข้างเนี่ยครับเราไปเสียบคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะ ก็จะเป็น USB ธรรมดาเนี่ยแหละ Type A ครับเราเสียบเข้าไปใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยตอนเนี้ยแค่นี้ฮะเราได้ภาพแล้วเราได้ภาพขึ้นจอแล้วครับเพราะว่าเรามี Capture Card ส่วนเพื่อนๆถามว่าถ้าเราไม่มี Capture Card เนี่ยเราทำยังไง สามารถไปดู ย้อนไปดูคลิปของผมได้นะ ผมจะมีคลิปเก่าที่ทำแบบไลฟ์สดโดยไม่ใช้ Capture Card ด้วย มีทั้ง Pana ทั้ง Sony ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Capture Card นะฮะลองไป search หาข้อมูลได้จาก YouTube หรือ Google ได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ขั้นตอนภาพแล้ว ภาพขึ้นจอแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือไมค์นะฮะ ไมค์ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์ของผมที่ผมใช้เป็นประจำนะฮะ มันก็เสียบสายเข้าไปอีกข้างนึงก็เป็น Type A เสียบเข้าคอมได้เลยครับ คือทุกตัวเนี่ยเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะมี driver ให้เลย แล้วต่อไปเวลาเราเข้าโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถกดตั้งค่าง่ายๆได้เลย มันจะมีชื่อ driver บอกของแต่ละตัวเลยนะครับผมเราแค่เสียบเข้าไป แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น wireless นะครับที่เป็นตัว wireless แบบเหมือนที่เราใช้อยู่ติดอยู่กับกล้องอย่างเงี้ยถ้าเป็น wireless เราสามารถ move เดินไปไหนก็ได้ไอตัวเนี้ยครับผมเราสามารถเสียบตรงได้เหมือนกัน เพราะว่าสายของมันนะฮะจะเป็นแจ็ค 3.5 แจ็ค 3.5 นี้เราสามารถเสียบเข้าที่ช่องไมค์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับคือเสียบตรงเข้าไปได้เลยนะครับผมทีนี้เวลาเราจะไปตั้งค่าครับผมเราก็ไปตั้งค่าที่คอมของเราได้เลยนะว่าตัวนี้มันเป็นไมค์ไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็น wireless นะครับแต่วันนี้ผมจะใช้เป็นคอนเดนเซอร์อ่ะหลังจากนั้นที่เราได้มาแล้วครับผมเราได้มาแล้วเราก็เปิดโปรแกรม OBS ได้เลยนี่ฮะนี่คือโปรแกรม OBS เห็นไหมว่าภาพมันมาแล้วเพราะว่าผมทำการตั้งค่าไปแล้วแต่เดี๋ยวผมจะทำการตั้งค่าให้ดูโดยที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยเปิดหน้า OBS ขึ้นมาเนี่ยภาพมันยังไม่มีอะไรเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเซตหน้า OBS นะครับ OBS เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้มาจากGoogle ได้เลยนะฮะก็คือไปพิมพ์ OBS ไว้ใน Google ได้เลยนะครับเป็น OBS Broadcast Software นะฮะคลิกเข้าไปในนี้เราสามารถโหลดได้เลย เราก็ดูด้วยว่าของเราเป็น Windows เป็น Mac เป็น Linux นะฮะไอตัวนี้เดี๋ยววิธีการติดตั้งมันจะมีอยู่ในคลิปเก่าผมละลองกลับไปย้อนดูได้นะครับว่าติดตั้งลงไปในคอมยังไง หลังจากที่เราติดตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนี่แค่นี้เองนะฮะตอนต่อไปนะครับผมเราก็แค่ไปสร้าง scene ฝั่งนี้นะฮะว่าเป็น scene อะไร สมมติว่าผมจะใช้กล้อง GH5S ผมก็ตั้งเข้าไป scene เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้นะฮะหน้าต่อไปหน้าซอสตรงนี้ กดบวกปุ๊บแล้วก็ไปที่ Video Capture Driver ได้เลยนะครับ กดไปทีนึงนี่นะฮะแล้วก็ Create มัน New Create กดโอเคปุ๊บนี่เป็นไงภาพมาแล้วแค่นี้เอง เพราะว่าถ้าเมื่อเราไปคลิกคำว่า driver ตรงนี้ครับตัว driver ตัวเนี้ยมันก็จะมีให้เราเห็นเลยฮะเห็นนะตัวนี้ก็คือมันเป็นชื่อรุ่นเดียวกับ Capture Card ของผมนะคือ Mokose นะครับ U70S Video กดโอเคลงไปปุ๊บนี่แค่นี้ภาพมาแล้วนี่ฮะภาพมาแล้ว อันนี้คือมันเป็น Clean HDMI นะ เดี๋ยวผมลองถ้าสมมุติว่ากล้องเราอ่ะที่มันไม่มี Clean HDMI อ่ะภาพมันจะแสดงผลยังไงนะฮะ นี่เห็นนะฮะ อันนี้ถ้ามุดกล้องเราไม่มี Clean HDMI เนี่ย เห็นไหมว่าค่า f 1.8 ค่า stop ค่าแสง ค่าอะไรต่างๆ ค่า f ค่า speed shutter มันจะขึ้นมาหมดเลย เพราะว่ามันไม่ได้ทำการ clean นะฮะ แต่ว่ากล้องบางรุ่นเหมือนที่ผมบอกไปลองไป search ดูนะฮะว่ากล้องไหนมีไม่มีและภาพมันก็จะ clean ให้เป็นแบบนี้ เพียงเท่านี้ครับผมนี่เราได้ภาพมาแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปอะครับนี่ไมค์ใช่ไหมที่เราเสียบไว้ทีนี้เราก็ไปเลือกนะเราก็ไปเลือกที่ตรงไมค์ตัวนี้ครับ Mic and AUX กดรูปเฟืองได้เลยครับผมแล้วก็ไปที่ property มัน ทีนี้เราก็มาเลือกว่าไมค์ของเรามันเป็นรุ่นไหนของผมมันมี Smart Mic MTV 500 ขึ้นมาด้วยนะฮะนี่ก็คือตัว Strymon อีกตัวนี้เลย กดลงไปปุ๊บเดี๋ยวทีนี้เราลองพูดดูนะเห็นไหมว่าเส้นกราฟเสียงมันวิ่งแล้วพอเสียงจูนเข้าแล้วซึ่งตรงนี้ครับผมมันจะมีค่าตรงนี้นะฮะมันเรามาดูตรงไมค์ตรงนี้นะครับไมค์ตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าเรากด property อะครับมันก็จะให้เลือก driver ของไมค์ใช่ไหมว่าไมค์มีตัวไหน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  ซึ่งมันจะมีแบบไมค์ ไม่แบบค่า default นะค่า default ก็คือแบบเป็นการเสียบเอา wireless นะครับที่มันเป็นแจ็ค 3.5 เนี่ยเราไปเสียบตรงเข้ากับคอมของเราเนี่ยเรามาเลือก default ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเส้นเสียงมันจะขึ้นมาให้นะครับผมประมาณนี้นะฮะเท่านี้เองแล้วกด start stream ออกไปปุ๊บภาพก็จะทำการไลฟ์สดแล้วนะครับผมแค่นี้ฮะขั้นตอนง่ายๆในการแบบเซตไลฟ์สดใน OBS นะครับผมทีนี้อยากจะทำให้หน้าเรามันเด้งขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือมันต้องมีไฟเราเอาไฟวางเลยฮะให้มันเป็น key light ที่หน้าของเราครับจะได้ทำให้หน้าเรามันดูเด้งสวยงามวันนี้ผมใช้เป็น 60 Forza 60 นะฮะตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ 120 30 องศาสาธุเพียงเพียงเอาใหม่ตัวนี้เป็น OBS เอ้ย OBS นั่นคือโปรแกรมอันนี้เป็นไฟ Nanlite Forza 60 นะตัวนี้ขอบคุณ COB Media ด้วยนะครับตอนนี้ใช้ดีมากเลยนะทำให้หน้าเราดูนิ่มนวลเพราะว่ามี softbox ข้างหน้านี่ด้วยนะฮะเป็นไง softbox หน้าเราดูนิ่มนวลแต่ผมจะลองเปิดไฟดูนะฮะ เห็นไหมหลังจากที่เราวางไฟเห็นไหมครับว่าเราเทียบกับภาพแรกนะตอนนี้ภาพของผมมันถูกเปลี่ยนไปแล้วหน้าของผมมันจะดูใสขึ้นทีนี้ตอนนี้ไฟของเราที่เราแสดงผลอยู่ครับมันเป็นไฟ log ก็คือมันเป็นแบบจะเก็บค่าโทนสว่างโซนมืดเอาไว้นะฮะได้ดีนะครับจะเห็นรายละเอียดที่หน้าได้ดีแต่ทีนี้เพื่อนๆนะฮะเป็นแม่ค้าหรือพ่อค้าไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถทำไม่ต้องใช้ log ก็ได้จริงๆนะฮะก็คือใช้เป็น standard หรืออะไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น standard ก่อนนะฮะมันจะได้ง่ายนะครับสำหรับคลิปเบื้องต้นคลิปนี้สักครู่นะฮะเป็นไงฮะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นค่า standard ปกติแล้วคือสีปกติแล้วแค่นี้ฮะคุณก็สามารถแบบไลฟ์สดแบบเท่ๆได้แหละก็คือง่ายๆมากขั้นตอนตามที่ผมบอกเลยครับเสีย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 บอย่างเดียวเลยทีนี้เสียงทุกอย่างมีภาพมีก็ไปกด setting นะฮะก็คือไปที่ stream เพื่อทำการไลฟ์สดนะไอโค้ดตรงนี้ครับผมไอโค้ดตรงนี้ก็คือเป็นโค้ดที่เราไปเอา key stream ที่อยู่บน Facebook หรืออยู่บน YouTube อะครับมาทำการใส่เพื่อจะทำการแบบไลฟ์สดบนแพลตฟอร์มต่างๆฮะแพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์ม Facebook ซึ่ง key stream ตัวนี้ฮะสามารถไปดูในคลิปเก่าของผมได้นะฮะผมทำเอาไว้แล้วนะครับว่าไปเอา key stream มาจากไหนแล้วเอามาแปะยังไงกดโอเคออกไปภาพมันก็จะเป็นการไลฟ์สดออกไปสู่ข้างนอกแล้วนะฮะเท่านี้ครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการไลฟ์สด1ครั้งของผมนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้นะฮะง่ายๆแค่นี้เองเดี๋ยวเอาไว้ต่อไปเนี่ยฮะในคลิปต่อไปผมจะทำการแบบถ้าเราไลฟ์สดด้วยไฟล์ log เราใส่ LUT ยังไงไลฟ์สดยังไงให้แบบมีคุณภาพที่ดีตั้งค่ายังไงในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะครับผมก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปเซตไลฟ์สดแบบเบื้องต้นนะฮะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกด แชร์ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นการแบบว่าให้ผมได้ทำคลิปต่อไปอย่างมีความสุข แล้วก็มีคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับอย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็ฝากช่อง The Bell Channel ที่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ2ช่องทางเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้เบื้องต้นไปก่อนนะครับแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีขั้นที่น่าจะดีกว่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า3นาทีถ่ายสวยกับ The Bell Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ